โอเคครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาดูแนวทางการแกะเครื่องตัว J4 Plus แล้วก็ J6 Plus นะครับ ตัว J4 กับ J6 จะแกะเหมือนกันเลยนะครับสามารถใช้จอร่วมกันได้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับถ้าจะแกะเครื่อง J4 หรือว่า J6 จะต้องแกะออกจากด้านหน้านะครับก็คือยกจอขึ้นถึงจะสามารถเจอตัวเมนบอร์ดหรือว่าเจอตัวแบตภายในตัวเครื่องได้นะครับตัวนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนแบต หรือว่าเราจะทำอะไรต่างๆเกี่ยวกับบอร์ดหรือว่าเราจะซ่อมตัวรูชาร์จ นะครับก็ต้องยกจอขึ้นนะครับแต่ว่ารุ่นนี้แกะง่ายนะครับ J4 Plus กับ J6 Plus ถามว่าทำไมถึงแกะง่ายนะครับตัวนี้เราก็ต้องศึกษาโครงสร้างของตัวมือถือด้วยนะครับว่าเขาติดกาวมาประมาณไหนตัวนี้นะครับเป็นกาวสองหน้าจากโรงงานติดแค่ขอบตัวนี้ ครับที่ไขควงผมวงอยู่ นะครับมันเลยแกะง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นกาวบางรุ่นของ Samsung นะเขาจะติดกาวไว้ที่ฝาหลังของจอนะครับอันนี้เดี๋ยวผมเอาจอสมมุติมาให้ดูนะ ไม่มีจอ Samsung ด้วยสมมุตินะครับจอ Samsung บางรุ่นเขาจะติดกาวไว้อย่างนี้เลยนะครับเช่นตระกูล A นะครับตระกูล A หรือว่า J6 ธรรมดา J6 ธรรมดานะครับไม่ใช่ J6 Plus ถ้า J6 Plus นะจะแกะง่ายเหมือนกับตัวที่เราจะนำเสนอเลยนะครับ ถ้าเป็น J6 ธรรมดาหรือว่าตระกูล A นะครับเขาจะมีกาวติดที่หลังจอตรงนั้นก็จะเสี่ยงหน่อยนะครับแต่ก็แกะได้ คลิปที่สอนแกะจอนะครับที่เป็นกาวฝาหลังก็มีนะครับในช่องลองหาดูแต่นะครับคลิปนี้ ถามว่าทำไมถึงต้องมาทำคลิปแกะจอ J4 ทั้งที่ในช่องก็ทำไปแล้ว ทั้งที่ในช่องก่อนหน้านี้ทำไปมันเป็นรูปแบบการแกะผ่านเตานะครับซึ่งนะครับบางท่านอาจจะไม่มีเตานะครับหรืออุปกรณ์ไม่ครบนะครับคลิปนี้นะครับเราก็จะมานำเสนอแนวทางการแกะแบบไม่ใช้ความร้อนกันนะครับ เตาอย่างนี้นะท่านผู้ชม คลิปที่เราสอนแกะถ้ามีเตาอย่างนี้นะง่ายเลยนะครับนี่อันนี้เขาเรียกว่าเตา วอร์มจอนะครับตัวนี้ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมเคยรีวิวไปอยู่นะครับในช่องลองหาดู มันเป็นจริงๆมันเป็นเขาเอาไว้ลอกกระจกจอนะครับมันเป็นสายงานแบบลอกจอแต่เราเอามาประยุกต์พลิกแพลงแกะจอได้ อันนี้ไม่ได้เสียบปลั๊กนะไม่ได้เปิดเครื่องอันนี้คือเอามาวางให้ดูเฉยๆนะครับว่าถ้าใครมีเครื่องอย่างนี้ ให้ตั้งอุณหภูมิที่ประมาณ90องศานะครับวอร์มไว้สัก2นาทีนะครับ2นาทีถึง2นาทีไม่เกินนี้นะครับ ถ้าใครเอา100องศาก็วอร์มไว้ประมาณ1นาทีนะครับแล้วก็วอร์มไว้แล้วเราก็เอามาแกะ มันก็จะง่ายนะครับถ้าใครมีเตาแบบนี้แต่นะครับ แน่นอนครับว่าบางท่านอาจจะไม่มีเตาเราก็จะนำเสนอแนวทางการแกะแบบไม่ใช้เตากันนะครับวิดีโอนี้ ไม่ใช้ความร้อนนะครับแต่น้ำยาถามว่าใช้ไหม ถ้าไม่จำเป็นจริงๆผมจะไม่ใช้นะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆจะไม่ใช้น้ำยา เดี๋ยวเราจะมา เริ่มแรกเลยนะครับเราก็ต้องมีตัวดูดจอ iPhone นะครับแบบนี้ใช้ตัวดูดจอ iPhone แล้วหรือจะแบบนี้ก็ได้นะครับตัวดูด จอ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลยครับ ต้องเป็นตัวนี้นะครับ เป็นกระดาษปกนะครับ กระดาษตัวนี้หาได้จากที่ไหน มันจะเป็นกระดาษที่เราเปลี่ยนออกจากแบตนะครับ ไม่ใช่เปลี่ยนออกจากแบต เป็นกระดาษที่ อย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ที่มันติดมากับแบตนะครับ ที่มันจะรองอยู่ อย่างนี้นะครับ เราก็กรรไกรมาตัดครับ ตัดแล้วมันก็จะได้เป็นแบบนี้ กระดาษตัวนี้มันจะต่างจากปกหนังสือที่มันนะครับ มันจะอ่อนจะแข็งกว่ากัน ตัวนี้นะจะแข็งกำลังดีนะครับนี่ มันจะออกแข็งๆหน่อยนะครับ ถ้าเป็นกระดาษ ถ้าเป็นปกใสแบบนี้นะ ผมก็จะใช้แต่แบบนี้แกะนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มแรกนะครับ แต่จริงอ่ะท่านผู้ชมจะแกะอยู่หน้านี้เลยก็ได้ แกะอยู่หน้าเปิดเครื่องเลยก็ได้นะครับ แต่ผมจะ drop ไปหน้านั้นก่อน เพราะว่าหน้านี้มันเป็นหน้าไอ้นั่นนะครับ หน้าค้าง หน้าติดไอ้นี่นะครับ เราจะต้อง drop ไปหน้าสีฟ้าก็ได้ หรือท่านผู้ชมจะแกะผ่านหน้านั้นเลยก็ได้ ถ้าเป็นเครื่องของตัวเอง อันนี้เราก็จะเข้าหน้าฟ้านะครับ แกะจอ Samsung ทุกรุ่นต้องเปิดเครื่องแกะนะครับ ไม่ต้องปิดเครื่องแกะนะ เพื่อว่าเราจะเห็นไพ่ที่เราสอดเข้าไปในจอนะครับ ถ้าใครไม่มีปกแบบนี้หาไม่ได้ก็ใช้ไพ่แทนได้ครับ แต่ไพ่มันจะ มีความแข็งกว่านะครับ วิธีเข้าหน้าสีฟ้า Samsung ที่ไม่มีปุ่มโฮมก็ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแช่ไว้ครับ แล้วก็เสียบ ไม่มาอีก อ๋อลืมเปิด เปิดแล้ว ตัวเครื่องยังติดอยู่นี่ โอเค ผมจะแกะผ่านหน้านี้นะครับ แสงมันก็จะจ้าๆหน่อย ถ้าแกะผ่านหน้านี้ท่านผู้ชมจะมองไม่เห็น โอเคครับ เมื่อกี้เราจะแกะผ่านหน้าสีฟ้า แต่ผมกลัวท่านผู้ชมมองไม่เห็น ผมก็จะแกะผ่านหน้านี้นะครับ แสงมันจะได้ไม่จ้าแล้วก็ไม่สะท้อนหน่อยนะครับ อันนี้ก็ เทปขาวๆนี้มันผมบังไว้เฉยนะครับ มันเป็นเบอร์ลูกค้า โอเคครับ เราก็ใช้ตัวดูดจอ iPhone ครับ ดูดเข้าไปอย่างนี้ ผมดูก่อนนะครับ แผ่จอ โอเคครับแพจอจะอยู่ช่วงนี้นะครับให้เราระวัง ครับเราจะเอาช่วงนี้ขึ้นเป็นช่วงสุดท้ายเราก็เริ่มจากตัวบนก่อนก็ได้ จะดูดขึ้นไหม ถ้าไม่มีความร้อนมันก็จะต้องพยายามหน่อยนะครับ แต่แกะได้เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องกลัวแตกนะครับมันแตกยากนะรุ่นนี้ยกเว้นว่าตระกูล A แตกง่ายนะครับ โอเค นี่แกแบบ นี่ครับให้มันสอดได้ประมาณนี้นะก็ดูเป็นแนวทางไกด์ไลน์ก็ได้นะครับ เผื่อใครอยากเปลี่ยนคุณชาร์จ เราจะต้องสอดนะครับปกใสลงไปใต้จอให้ได้ด่านแรกเลย ห้ามสอดไปในจอนะท่านผู้ชมต้องไปใต้จอ อย่างนี้แล้วก็ใช้เล็บนะครับดึงพึ่งไว้หน่อย สอดไหมติดไหมใช่ไหม ไพ่ผมนะไพ่ต้องลงใต้จอนะครับโอเคไพ่ลงใต้จออย่างนี้นะครับเห็นไหมครับกล้องมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับนี่ แล้วเราก็สอดไพ่ลงใต้จอให้ได้ แค่นี้เองครับจบแล้ว ง่ายเลยนะครับแบบนี้ไล่ขีดเลย มันไม่แตกนะครับ ค่อยๆนะถ้ามันด้านล่างกักๆสำคัญที่ปกอันนี้มันต้องออกแนวแข็งๆหน่อยนะครับมันถึงจะตัดกาวได้ ประมาณนี้ครับ กาวมันลั่น ขึ้นมาแล้วครับกาวเดิมยังใช้ได้นะครับกาวพวกนี้เป็นกาวเดิมที่เราจะใช้ได้ ก็คือถ้าเป็นกาวเดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างนี้ถ้าเป็นเครื่องที่เคยแกะครั้งแรกครับกาวพวกนี้เนี่ยมันเหนียวมากเราแทบไม่ต้องใส่ตัวนี้เพิ่มเลยนะครับเพราะว่าถ้าใส่ตัวนี้เพิ่มมันจะเลอะแล้วก็ มันจะแข็งเวลาเราแกะอีกรอบนะครับแต่ถ้าเป็นกาวเดิมโรงงานที่เคยแกะเครื่องแค่ครั้งเดียวนะครับสามารถใช้กาวเดิมได้เลยเพราะมันเหนียวมันจะเหนียวติดทนมาก ช่วงนั้นนะครับผมไม่ใส่เลยนะเพราะว่ามันจะเหมือนเครื่องไม่เคยเปลี่ยนจอไม่เคยซ่อมอะไรมาเลยนะครับ ถ้าเราไม่ติดกาวเพิ่ม <coughs> <coughs> เราก็ปิดเครื่องลงครับ ปิดเครื่องก่อนดึงแพจอออกนะครับ เพื่อกันมัน leak เข้าบอร์ดครับกันไฟมัน leak เข้าบอร์ด โอเคพอตัวเครื่องดับสนิทค่อยถอดตัวนี้ขึ้นครับ อันนี้เป็นแท้เดิมนะครับแท้เดิม แต่แท้เดิมโรงงานนะผมก็ยังสงสัยว่าเขาปาดเมจิกมาทำไมนะครับตัวนี้ ไม่ชัวร์เหมือนกัน เดี๋ยวนะมันแท้เดิมไหม ผมก็ไม่มีจอเทียบนะครับแต่คิดว่า จอไม่แท้นะครับ จอไม่แท้เพราะมีรอยเมจิกตรงนี้ตรงนี้ จอไม่แท้มันต้องติด ประมาณนี้ครับเราก็ไม่สนใจจอแท้หรือไม่แท้หรอกนะครับ เพราะว่าเราแกะเฉยๆแค่แกะโอเคครับ
พี่ข้าวมาแล้วจ้ะ
ครับขอบคุณครับ
จ้า
เราก็แกะเครื่องต่อเลยครับอยากจะซ่อมแบตหรือว่าอยากจะซ่อมรูชาร์จนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทาง guideline นะท่านผู้ชมแนวทางการแกะ เราไปเสียเวลากับตัวจอแท้ไม่แท้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้เก็บข้อมูลหรอกนะครับว่าจอไหนแท้ไม่แท้แต่ตัวนี้เหมือนจอแท้มากนะเพราะว่า นี่ครับมันติดอันนี้มาด้วย แล้วประเด็นมันเขาไม่ได้ใส่กาวใหม่มาเลยนะครับเป็นกาวเดิมโรงงาน มันเลยจะมองยากหน่อย แต่ปลายทางของเราคือชื่อคลิปของเราคือการแกะเครื่องนะครับตัวนี้ แล้วก็ขันน็อตเลยครับ ในกรณีที่ไม่ใช้ความร้อนนะท่านผู้ชมคลิปนี้ ไม่ใช้ความร้อนอาจจะ น้ำยาก็ไม่ได้ใช้นะครับอาจจะเลี้ยงน้ำยาหน่อยก็ได้นะถ้าเครื่องของท่านผู้ชมมันติดนะครับ หรือถ้าปกใสมันกรีดตัดกาวไม่ขาดนะครับต้องเอาน้ำยาช่วยเอาน้ำยาเลี้ยงแต่อย่าเลี้ยงเยอะนะครับเมื่อพวกรอนสันหรืออะไรอย่างนี้เข้าจอมันจะเหลืองนะครับท่านผู้ชม มันจะเป็นเหลืองนะครับแต่อย่าใส่เยอะใส่แบบ กะว่ามันหยดหนึ่ง มันจะช่วยระยะละลายกาวชั่วคราวนะครับแล้วเราก็รีบตัดกาวขึ้นนะครับช่วงนั้น จะเสร็จแล้วครับ อันนี้ผมก็จะขอ ไปซ่อมบอร์ดต่อนะครับ คลิปนี้ก็เป็นแนวทางการแกะเครื่องเฉยๆครับ ถ้าจะปล่อยคลิปซ่อมบอร์ดไปมันจะลากยาวไปนะครับท่านผู้ชม ขอบพระคุณที่รับชมจนจบนะครับ อุ้ย เสียน็อตกระจาย ถอดถาดซิมออกนะครับหลังขันน็อตทุกจุดแล้วมันจะมีถาดซิม ถาดเล็กกับถาดใหญ่ โอเคครับ แล้วก็สามารถ ใช้เล็บ เหมือนใช้เล็บแกะฝาหลังเหมือนเครื่องทั่วไปได้เลยครับ หรือจะใช้ตัวนี้ก็ได้ ถ้าใครไม่มีเล็บ เพราะมันจะออกแล้วครับ หลังๆมาผมจะไม่ค่อยใช้เล็บแกะแล้วท่านผู้ชมไม่เหมือน สมัยก่อนนะครับ ที่เราสอนแกะฝาหลังลงช่อง เล็บมันจะเสียบ่อยนะครับ ถ้าใช้เล็บ นี่เราก็ค่อยๆไล่แกะไปครับ ถ้าตรงไหนมันติดมันแน่นก็ลองดูน็อตดีๆนะครับ เพราะว่า ถ้าเครื่องที่ไม่เคยแกะมันจะมีวอยประกันขาวๆแปะที่หัวน็อตอยู่นะครับ โอเคครับออกมาแล้วนี่ครับซ่อมบอร์ดซ่อมแบตต่อได้เลยนะครับ มีน็อตขันที่ตัวนี้ด้วย2จุดนะครับ จุดบนกับจุดล่าง คัตเตอร์ไม่มี